สมาชิกในกลุ่ม นางสาวณิชนันท์ สดุขขำ รหัส ศูนย์ห้าศูนย์ นางสาวปวีณา สินโทวงศ์ รหัส ศูนย์ห้าเจ็ด จริยธรรมและกฎหมาย จริยธรรมเป็นสิ่งที่ควรประพฤติ มีที่มาจากบทบัญญัติหรือคำสั่งสอนของศาสนา หรือใครก็ได้ที่เป็นผู้มีจริยธรรม และได้รับความเคารพนับถือมาแล้ว ลักษณะของผู้มีจริยธรรม ผู้มีจริยธรรมเป็นผู้ที่มีคุณลักษณะดังนี้ หนึ่ง เป็นผู้ที่มีความเพียรพยายามประกอบความดีและละอายต่อการปฏิบัติชั่ว สอง เป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต ยุติธรรม และมีเมตตากรุณา สาม เป็นผู้มีสติปัญญารู้สึกตัวอยู่เสมอ ไม่ประมาท สี่ เป็นผู้ใฝ่หาความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพเพื่อความมั่นคง ห้า เป็นผู้ที่รัฐสามารถอาศัยเป็นแกนหรือฐานให้กับสังคมสำหรับการพัฒนาใดๆได้ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ หมายถึง กระบวนการต่างๆ และระบบงานที่ช่วยให้ได้สารสนเทศหรือข่าวสารที่ต้องการ โดยจะรวมถึง หนึ่ง เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ หมายถึง เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องใช้สำนักงาน อุปกรณ์คมนาคมต่างๆ รวมทั้งซอฟต์แวร์ทั้งระบบสำเร็จรูปและพัฒนาขึ้นโดยเฉพาะด้าน สอง กระบวนการในการนำอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ข้างต้นมาใช้งาน รวบรวมข้อมูล จัดเก็บประมวลผล และแสดงผลลัพธ์ เป็นสารสนเทศในรูปแบบต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไปในปัจจุบัน การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกองค์กร การเชื่อมโยงสารสนเทศผ่านทางคอมพิวเตอร์ทำให้สิ่งที่มีค่ามากที่สุดของระบบคือข้อมูลสารสนเทศอาจถูกโจรกรรม ถูกปรับเปลี่ยน ถูกเข้าถึงโดยเจ้าของไม่รู้ตัว ถูกปิด ปิดกั้นขัดขวาง ไม่ให้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ หรือถูกทำลายเสียหายไป ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ไม่ยากบนโลกของเครือข่าย โดยเฉพาะเมื่ออยู่บนอินเทอร์เน็ต ดังนั้นการมีคุณธรรมและจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีจึงเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน มีรายละเอียดดังนี้ ไม่ควรให้ข้อมูลที่เป็นเท็จ ไม่บิดเบือนความถูกต้องของข้อมูลให้ผู้รับคนต่อไปได้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ไม่ควรเข้าถึงข้อมูลของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่ควรเปิดข้อมูลกับผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาต ไม่ทำลายข้อมูล ไม่เข้าควบคุมระบบงานบางส่วนหรือทั้งหมดโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจว่าตัวเองเป็นบุคคลหนึ่ง ตัวอย่างเช่น การปลอมอีเมลของผู้ส่งเพื่อให้ผู้รับเข้าใจผิด เพื่อการเข้าใจผิดหรือต้องการล้วงความลับ จริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ โดยทั่วไปเมื่อพิจารณาถึงคุณธรรมจริยธรรมเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และระบบสารสนเทศ จะกล่าวถึงใน สี่ ประเด็นที่รู้จักกันในลักษณะตัวย่อว่า พี เอ พี เอ ประกอบด้วย หนึ่ง ความเป็นส่วนตัว หมายถึงสิทธิที่จะอยู่ตามลำพัง และเป็นสิทธิที่เจ้าของสามารถที่จะควบคุมข้อมูลของตนเองในการเปิดเผยให้กับผู้อื่น สิทธินี้ใช้ได้ครอบคลุมทั้งปัจเจกบุคคล กลุ่มบุคคล และองค์กรต่างๆ ปัจจุบันมีประเด็นเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวที่เป็นข้อน่าสังเกตดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง การเข้าไปดูข้อความในจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ และการบันทึกข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ รวมทั้งการบันทึกแลกเปลี่ยนข้อมูลที่บุคคลเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์และกลุ่มข่าวสาร หนึ่งจุดสอง การใช้เทคโนโลยีในการติดตามความเคลื่อนไหวหรือพฤติกรรมของบุคคล ซึ่งทำให้สูญเสียความเป็นส่วนตัว ซึ่งจากการกระทำเช่นนี้ ถือเป็นการผิดจริยธรรม หนึ่งจุดสาม การใช้ข้อมูลของลูกค้าจากแหล่งต่างๆ เพื่อผลประโยชน์ในการขยายตลาด หนึ่งจุดสี่ การรวบรวมหมายเลขโทรศัพท์ ที่อยู่อีเมล หมายเลขบัตรเครดิต และข้อมูลส่วนตัวอื่นๆ เพื่อนำไปสร้างฐานข้อมูลประวัติลูกค้าขึ้นมาใหม่ แล้วนำไปขายให้กับบริษัทอื่น ดังนั้น เพื่อเป็นการป้องกันการละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวของข้อมูลและสารสนเทศ จึงควรจะต้องระวังการให้ข้อมูล โดยเฉพาะการใช้อินเทอร์เน็ตที่มีการใช้โปรโมชั่นหรือระบุ มีการลงทะเบียนก่อนเข้าใช้บริการ เช่นข้อมูลบัตรเครดิต ที่อยู่อีเมล สอง ความถูกต้องในการใช้คอมพิวเตอร์หรือการรวบรวมจัดเก็บและเรียกใช้ข้อมูลนั้น คุณลักษณะที่สำคัญประการหนึ่งคือความน่าเชื่อถือได้ของข้อมูล ทั้งนี้จะขึ้นอยู่กับความถูกต้องในการบันทึกข้อมูลด้วย โดยทั่วไปจะพิจารณาว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบต่อความถูกต้องของข้อมูลที่จัดเก็บและเผยแพร่ ดังนั้นในการจัดทำข้อมูลและสารสนเทศให้มีความถูกต้องและน่าเชื่อถือนั้น ข้อมูลควรได้รับการตรวจสอบความถูกต้องก่อนที่จะนำเข้าฐานข้อมูล รวมถึงการปรับปรุงข้อมูลให้มีความทันสมัยอยู่เสมอ นอกจากนี้ควรให้สิทธิแก่บุคคลในการเข้าไปตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลตนเองด้วย สาม ความเป็นส่วนความความเป็นเจ้าของ สิทธิความเป็นเจ้าของหมายถึงกรรมสิทธิ์ในการถือครองทรัพย์สิน ซึ่งอาจเป็นทรัพย์สินทั่วไปที่จับต้องได้ เช่น คอมพิวเตอร์ รถยนต์ หรืออาจเป็นทรัพย์สินทางปัญญา หรือความคิดที่จับต้องไม่ได้ เช่น บทเพลงบทเพลง โปรแกรมคอมพิวเตอร์ แต่สามารถถ่ายทอดลักษณะถ่ายทอดและบันทึกในสื่อต่างๆได้ เช่น สิ่งพิมพ์ เทป ซีดีรอม เป็นต้น โดยในการคัดลอกโปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้กับเพื่อน เป็นการกระทำที่จะต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อน ว่าโปรแกรมที่จะทำการคัดลอกนั้น เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ท่านมีสิทธิ์ในระดับใด สี่ การเข้าถึงข้อมูล ปัจจุบันการเข้าใช้งานโปรแกรมหรือระบบคอมพิวเตอร์มักจะมีการกำหนดสิทธิ์ตามระดับของผู้ใช้งาน ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการเข้าถึงไปดำเนินการต่างๆกับข้อมูลของผู้ใช้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และเป็นการรักษาความลับของข้อมูล ดังนั้นในการพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์จึงได้มีการออกแบบระบบรักษาความปลอดภัยในการเข้าถึงของผู้ใช้ และการเข้าถึงข้อมูลของผู้อื่นโดยไม่ได้รับความยินยอมนั้น ก็ถือเป็นการผิดจริยธรรมเช่นเดียวกับการละเมิดข้อมูลส่วนตัว การกระทำความผิดจริยธรรมและผิดกฎหมาย หนึ่ง การขโมยข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งรวมถึงการขโมยประประโยชน์ในการลักลอบใช้บริการ สอง อาชญากรรมนำเอาระบบสื่อสารมาปกปิดความรับผิดของตน สาม การละเมิดลิขสิทธิ์ปลอมแปลงเลียนแบบระบบซอฟต์แวร์โดยมิชอบ สี่ ใช้คอมพิวเตอร์ฟอกเงิน ห้า ไปก่อกวนระบายสาธารณูปโภค เช่น ระบบจ่ายน้ำ จ่ายไฟ ระบบการจราจร หก ใช้คอมพิวเตอร์แพร่ภาพ เสียง ลามกอนาจาร และข้อมูลที่ไม่เหมาะสม เจ็ด หลอกลวงให้ร่วมค้าขายหรือลงทุนปลอม แปด แทรกแซงข้อมูลนำข้อมูลนั้นมาเป็นประโยชน์ต่อตนโดยมิชอบ เก้า ใช้คอมพิวเตอร์แอบโอนเงินในบัญชีผู้อื่นเข้าบัญชีตัวเอง อาชญากรรมและอาชญากรคอมพิวเตอร์ อาชญากรคอมพิวเตอร์คือผู้กระทำผิดกฎหมายโดยใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือสำคัญในการก่ออาชญากรรมและกระทำความผิดนั้น สามารถจำแนกอาชญากรเป็นกลุ่มได้ดังนี้ หนึ่ง อาชญากรมือใหม่หรือมือสมัครเล่น เป็นพวกที่อยากทดลองความรู้และส่วนใหญ่จะไม่ใช่ผู้ที่เป็นอาชญากรโดยนิสัย สอง อาชญากรพวกจิตวิปริต เป็นพวกผิดปกติ มีลักษณะนิสัยที่ชอบความรุนแรง สาม อาชญากรที่ร่วมมือกระทำความผิดในลักษณะขององค์กรใหญ่ๆ สี่ อาชญากรมืออาชีพ ห้า อาชญากรหัวพัฒนา เป็นพวกที่ชอบความก้าวหน้าทางคอมพิวเตอร์ หก อาชญากรพวกบ้าลัทธิ จะกระทำผิดเนื่องมีความเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างรุนแรง เจ็ด แคร็กเกอร์ คือบุคคลที่บุกรุกหรือรบกวนระบบคอมพิวเตอร์ที่อยู่ห่างไกลด้วยเจตนาร้าย แคร็กเกอร์เมื่อบุกรุกเข้าสู่ระบบจะทำลายข้อมูลที่สำคัญ ทำให้ผู้ใช้ไม่สามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ หรืออย่างน้อยทำให้เกิดปัญหาในระบบคอมพิวเตอร์ของเป้าหมาย โดยโดยกระทำของแฮกเกอร์มีเจตนามุ่งร้ายสำคัญ แปด แฮกเกอร์ แฮกเกอร์หมายถึงผู้ที่มีความสนใจอย่างแรงกล้าในการทำงานลึกลับซับซ้อนของการทำงานระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ใดๆก็ตาม ส่วนมากแล้วแฮกเกอร์จะเป็นโปรแกรมเมอร์ ขอจบการนำเสนอค่ะ